คลังแจกอีก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 16 ล้าน แถมคนละครึ่งเฟส 4 เดือนมีนาคม เมื่อวันที่ 5 มกราคม นายอาคม เติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า มาตรการคนละครึ่งระยะที่ 4 จะเริ่มต้นในวันที่ 1 มีนาคม ถึงวันที่ 30 เมษายน 2565 พร้อมกันนี้กระทรวงการคลังจะต้องพิจารณาให้เงินเพิ่มเติมกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 14 ล้านคน และกลุ่มเปราะบางอีก 2 ล้านคนด้วย ส่วนจะใช้เงินงบประมาณดำเนินการเท่าไหร่ ขอพิจารณาจากงบประมาณที่เหลืออยู่ก่อน ที่ผ่านมาการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะทำเป็นแพ็กเกจทั้งการให้วงเงินตามมาตรการคนละครึ่ง การให้เงินเพิ่มกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และกลุ่มเปราะบางมาตลอดทุกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็จะพิจารณาไปพร้อมกับการดำเนินมาตรการคนละครึ่งระยะที่ 4 ด้วย เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิดรอบใหม่เหมือนกัน นายอาคมกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ